ฮะ
5/7 นะฮะ
ครับ
ถ้าเห็นชอบ
ครับ
ก็ประกาศใช้
ประกาศใช้ครับ
แต่ว่าในร่างรัฐธรรมนูญที่เสนอไปนั้นที่ประกาศใช้นั้นเราจะใส่บทเฉพาะกาลไว้
ที่ประกาศใช้ อืมครับ
เมื่อใส่บทเฉพาะกาลถ้าไปรับรองร่างทั้งฉบับก็รับรองบทเฉพาะกาลด้วย
ครับ
ในบทเฉพาะกาลนั้นเขียนไว้ว่าให้จัดทำประชามติ
อืม
ไปถามประชาชนได้ประเด็นอะไรมั่งก็กำหนดไปจะปฏิรูปไหมอะไรต่างๆก็ว่ากันไป
ครับ ครับ ครับอืม
นะฮะจะเปลี่ยนแปลงวิธีการเลือกตั้งแบบไหนอย่างไร มันการไปให้ประชาชนพิจารณารัฐธรรมนูญทั้งฉบับนี่มันเป็นไปไม่ได้ถึง300กว่ามาตรานะฮะแต่ว่าถ้าเอาประเด็นสำคัญสำคัญเอาโต้แย้งกันเรื่องเลือกตั้งมาไปถามประชาชนเลย
ครับ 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 ครับ
แต่ถ้าเกิดประชาชนว่าต้องการให้เปลี่ยนแปลงนะจากรัฐธรรมนูญที่มีอยู่ปัจจุบัน
ครับ
ถึงค่อย ไปให้สนช.
ครับอืม
ถึงค่อยไปให้สนช.เพราะว่าสนช.ทำหน้าที่เป็นวุฒิสภาเป็นหน้าที่สภาผู้แทนราษฎร
ครับ
สนก็ลงมตินะโอเคโดยกรรมาธิการยกร่างก็จบไปแล้วนะหน้าที่ไม่อยู่แล้วนะกรรมาธิการไม่มีแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ก็ต้องให้สนช.เป็นผู้ดำเนินการ
ครับ
แก้ให้เป็นไปตามประชาชนนะฮะปฏิบัติตามประชาชน
ก็คือจะเดินตามบทเฉพาะกาล เดินตามบทเฉพาะกาลที่มีกัน
ของรัฐธรรมนูญที่เสนอปี58นะฮะ
ครับ
ซึ่งถ้าวิธีนี้คสช.ก็ ไม่เสี่ยงต่อการที่คือนักการเมืองอันตรายนะฮะไปทำตามอะไรเขาเรียกร้องตอนนี้
ครับ
ไปทำปุ๊บเดี๋ยวก็มาเบียนเนี่ยนะอย่างตอนนี้บอกไว้แล้วว่าก็ไปยกเอา4050มาเลยไอ้ตอนนั้นเราบอกว่าถ้าร่างไม่ผ่านจะให้
ครับ
รัฐบาลอยู่ต่อไปอีก 2-3 ปีก็ได้นะแต่พอมาตอนนี้บอกว่าต้องให้4050 แล้วถ้าไม่ผ่านขึ้นมานะ
ครับ ครับ ครับ
เกิดถ้าไม่ผ่านนะ บอกทันทีเลยว่าคสช.ต้องรับผิดชอบ
อืม
คสช.ต้องรับผิดชอบเพราะคสช.เป็นคนตั้งสภาปฏิรูปแห่งชาติ
ครับ
คสช.เป็นคนตั้งกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญนะ
ครับ
ดังนั้นถ้าไม่ผ่านแสดงประชาชนไม่เอาคสช.
เขาจะมองประเด็นันั้นไปอืม
ม นจะโจมตีออกไปอย่างนี้นะผมคิดว่าเรื่องนี้
ครับ
มันเป็นประเด็นซึ่งต้องเข้าใจวิธีคิดนะฮะเราจะทำให้แต่ว่าในใจของประชาชนทั้งหมดนะฮะผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่ง
ครับ อืม
ต้องการให้เวลาในการบริหารประเทศ ให้เกิดความสงบความมั่นคง
ครับ
เศรษฐกิจให้เดินได้อีกสักระยะหนึ่งทุกคนก็ต้องการอย่างเนี้ยแต่ว่า
ครับ
ฝ่ายการเมืองต้องการเพื่อที่จะกลับมาสู่อำนาจ
เลือกตั้งให้เร็ว
มันกลับมาสู่อำนาจมันก็วุ่นวายอีกนะฮะไม่จบ
อืมครับ ครับ
แล้วก็กำลังจะมีการบิดเบือนอะไรกันต่างๆขอให้ติดตามแล้วอย่าให้รู้ทันกันแล้วกันนะฮะ
และมีเรื่องน่าสนใจก็คือไม่ว่าจะฝ่ายค้านเดิมฝ่ายรัฐบาลเดิมกลับมีความเห็นคล้ายๆกัน บอกว่าจะต้องมีการให้ตัดมาตรา181 182แล้วก็เลือกตั้งให้เร็วก็แสดงว่าตอนนี้นักการเมืองเก่าเนี่ย มีเป้าประสงค์ของเขาค่อนข้างชัดเจนแล้วกับร่างรัฐธรรมนูญที่ออกมา
คือมันไม่เป็นประโยชน์กับเขาอะนะฮะ
อืม ครับ
คือเราไปร่างรัฐธรรมนูญให้ประชาชนเขา
<laughs> ครับ
ดีแต่ว่ามันไปลด
อำนาจ
อำนาจพรรคการเมือง
ครับ
แต่ว่าไอ้คนพูดออกสื่อได้เป็นพรรคการเมือง
ครับ
ส่วนประชาชนเขายังอยู่เฉยๆผมก็เลยบอกเมื่อผมร่างให้ประชาชนใช่ไหม ผมร่างโดยเอาอำนาจของเขามาให้ประชาชน
ครับ
เราก็ไปถามประชาชนในประเด็นนี้นะ
ประชาชน ครับ
ทีนี้ประชาชนจะได้ออกมาตัวเป็นๆละ <laughs> มาลงมติเลยนะฮะ
ครับ
ว่าเห็นด้วยไหมที่จะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นก่อนวันที่
ครับ
22 พฤษภาคมในเรื่องของการเลือกตั้งนะ
ครับ ครับ
ถ้าเขาออกมาแสดงนี่มันเป็นมติมหาชนนะ
ครับ
ถ้าประชาชนเห็นเป็นอย่างไรเนี่ยนะ สหรัฐเอ่ยประเทศตะวันตกเอ่ยจะมาพูดอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าเราก็มีรัฐธรรมนูญตามโรดแมพแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็ประชาชนมีมติอย่างนี้นะอย่างใดอย่างหนึ่งก็ว่ากันไปจะมาบอกว่าเฮ้ยทำไมอย่างนี้อย่างงู้นไม่ได้แล้วนะฮะทุกอย่างมันก็เดินหน้าไปแต่ผมว่าพรรคการเมืองไม่ชอบอย่างนี้
ครับ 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 แต่นี้มันมีประเด็น
เพราะว่าประชาชนเข้ามามีบทบาทโดยตรงในการตัดสินแล้ว
<laughs> ครับ ครับ
ในประเด็นซึ่งเขากลัวที่สุดนะฮะถ้าเอามาเปรียบเทียบว่าเฮ้ยพรรคการเมืองอำนาจลดลงแต่ประชาชนมีอำนาจมากขึ้น
ครับ ครับ
เขากำลังบอกว่าที่จริง เขาบอกว่าทางกรรมาธิการยกร่างกำลังไปลดอำนาจประชาชน
ครับ
เราก็เอาเรื่องนี้ไปให้ประชาชนตัดสินเลยนี่ผมเห็นด้วยตรงนี้นะ
ครับ ครับ ทีนี้ประเด็นมันมีอยู่เรื่องการลงประชามติว่าหนึ่งลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญกับอันที่สองลงประชามติตามบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญที่ประกาศใช้แล้ว
คือในปัจจุบันเนี่ยรัฐธรรมนูญชั่วคราวเนี่ยเขาไม่ได้บัญญัติเรื่องลงประชามติไว้
ครับ ครับอันนี้คือจุดสำคัญ
แต่มาถึงวันนี้แหละ
ครับ
คนทั้งหลายเนี่ย ได้ออกความเห็นนะถ้าสรุปเนี่ยค่อนข้างจะเป็นฉันทามติตรงกันทุกหมู่ทุกเหล่านะฮะ
ครับ ครับครับ ครับ
ว่ารัฐธรรมนูญนี้มีปัญหา
ครับ
ยกตัวอย่าง ฝ่ายตุลาการ ผู้พิพากษา 427 คนออกแถลงคัดค้านอย่างหนัก
ครับ
ซึ่งถ้าพูดอย่างชาวบ้านก็คือว่ารัฐธรรมนูญนี้ทำลายกระบวนการยุติธรรมของประเทศยับเยินหมดนี่ถ้าพูดอย่างชาวบ้านให้เข้าใจง่ายๆนะครับ
ครับ อย่างข้อเรียกร้องครับ
แต่ศาลเนี่ยท่านพูดอย่างสุภาพนะ 4 ข้อเนี่ยนี่ศาลซึ่งไม่เคยออกมามากมายขนาดนี้นะครับ
ครับ ครับ
ตำรวจก็ไม่เห็นด้วย
ครับ
นะครับ ประชาชนวงการต่างๆก็ไม่เอา
ครับ
ที่สำคัญก็คือเสียงประชาชนสิครับ
ครับ
ประชาชนวันนี้เขาบอกว่าเราก้าวผ่านนักการเมืองไปแล้ว
<laughs>
เพราะว่าก่อนหน้าที่จะมีการยึดอำนาจเนี่ย
ครับ
การเมืองของประเทศมาถึงจุดที่เขาพูดกันทั่วไปทั้งประเทศนะครับว่าเป็นยุคของอัปรีไปจันไรมา
อืม
หมายความว่ายังไงไม่ว่าใครมามันแย่ทั้งนั้น จนกระทั่งมีการลงคะแนนเสียงโนโหวตกัน
ครับ
มากมายก่ายกอง นั่นก็หมายความว่าประชาชนเนี่ยได้ก้าวข้ามนักการเมืองและพรรคการเมืองไปแล้ว
ครับ
ต้องการจะให้มีการกอบกู้ฟื้นฟูประเทศชาติเสียทีหนึ่ง และก็จริงๆก็น่าเห็นใจประชาชนเพราะเขาต้องเป็นผู้รับผลจากการเมืองของประเทศ
ครับ
วิกฤตทางการเมืองของประเทศไทยไม่ใช่สั้นนะ นับตั้งแต่ปี 2547 ที่พรรคไทยรักไทยกลายพันธุ์เนี่ย มาจนถึงวันนี้มัน 11-12 ปีเข้าไปแล้วนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น ความวิปโยคของแผ่นดินนี่มีมากมาย จนกระทั่ง มีการยึดอำนาจปี 2549 คนทั้งหลายก็หวังว่าประเทศเราจะได้กลับคืนสู่ปกติ
ครับ
ในที่สุดก็ยอมอยู่ภายใต้การชี้หน้าบงการของต่างชาติ จัดการเลือกตั้งอย่างรวดเร็ว
ครับ
ในที่สุดเป็นยังไงเหตุการณ์กลับเข้าไปสู่ที่เดิม
ครับ
และหนักกว่าเดิม หนักกว่าเดิมกระทั่งถึงขั้นจะเป็นสงครามกลางเมืองอยู่ลอมมาล่อแล้วนะครับ
ครับ
ประเทศไทยวิตจะสิ้นชาติแล้วดีว่าทหารเขาออกมาทันเวลา มิฉะนั้นแล้วในคืนวันที่ 20 พฤษภาคมนองเลือดครั้งใหญ่และจะแก้ไม่ได้อีกแล้ว
ครับ ครับ
นะครับ 20 ที่เขาประกาศภาวะฉุกเฉินนั่นแหละ
ครับ
อัยการ
คืนนั้นมีการเคลื่อนกำลังพลกันเต็มอัตราศึกแล้ว
19ครับ ครับ
ที่จะฆ่าถล่มกันให้เลือดนองทั้งแผ่นดินแล้วเนี่ยจึงมีการใช้อำนาจประกาศกฎอัยการศึกและในสุดเมื่อหาข้อยุติไม่ได้วันที่ 22 ก็จบซะเลย
ครับครับ
ไม่ทันไรจะกลับไปแบบนั้นอีกหรือ เนี่ยประชาชนเนี่ยเขาข้ามพ้นพรรคการเมืองและนักการเมืองมาแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นต่อให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ร่างดีวิเศษอย่างไร ประชาชนเขาเรียนรู้แล้วว่าถ้ารัฐธรรมนูญคว่ำโดยผลแห่งรัฐธรรมนูญปัจจุบันที่ใช้อยู่นี่นะครับ
ครับ
ก็ต้องมีการตั้งสปช.กันใหม่
อืม
ก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญกันใหม่ ซึ่งจะต้องใช้เวลาร่างรัฐธรรมนูญในกระบวนการที่รัฐธรรมนูญบัญญัติเนี่ย
ครับ
ก็ประมาณ 2-3 ปี นี่ว่ากันโดยบทบัญญัติแห่งกฎหมายและรัฐธรรมนูญ
ครับ
ที่บัญญัติเป็น หลักเป็นฐานอยู่ให้ใช้บังคับในขณะนี้นะครับ
ครับ
ไม่ต้องพูดถึงว่าการ <coughs> ไปเพิ่มเติมอะไรเลย
ครับ
วันนี้ประชาชนเขาไม่ได้คิดว่ารัฐธรรมนูญนี้ดีหรือชั่ว
ครับ
เขาคิดว่าถ้ารัฐธรรมนูญนี้คว่ำไป ไม่ว่าด้วยประการใดๆ ก็จะต้องตั้งสภาปฏิรูปแห่งชาติกันใหม่
ครับ
ก็จะมีการตั้งกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญกันใหม่และต้องใช้เวลาอีก 2-3 ปี
ครับ
ผลจากการนี้ ก็จะเปิดโอกาสให้มีการแก้ไขปัญหาประเทศต่อเนื่องไป
อืม
ซึ่งวันนี้ก็เห็นแล้วว่าปัญหาร้อยหมื่นปัญหากำลังโผล่ผุดขึ้นมาเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด
ครับ
ซึ่งถ้าหากไม่แก้ไข ประเทศไทยไปไม่รอด
ครับ
นี่ประชาชนเขาไปถึงขั้นนั้นแล้วนะครับ
ครับ
ทีนี้พรรคการเมืองและนักการเมืองเนี่ยก็ยังถวิลหาที่จะกลับมามีอำนาจให้เร็วที่สุด
ครับ
ตอนนี้ตกงานเงินเดือนก็ไม่มีลูกน้องก็ไม่มีต้องมีรายจ่ายอยู่นี่นะครับจึงต้องการให้เลือกตั้งโดยเร็วที่สุด
เวทีก็น้อยครับ ครับ
วันนี้ประชาชนเขาไม่ต้องการรัฐธรรมนูญดีไม่ดีเขาต้องการคว่ำรัฐธรรมนูญ ปัญหาว่ามันจะคว่ำได้ยังไง
ครับ
ถ้าคว่ำโดยรัฐธรรมนูญนี้ หนึ่งคสช.ไม่เอาด้วย
ครับ
ก็จบสปช.ไม่เอาด้วยมันก็ไปก็จบ
ครับ
หรือที่เขาเสนอความคิดใหม่ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
คือให้มีการลงประชามติ
ครับ
การลงประชามติตอนนี้มี2ข้อเสนอแล้วถ้าเอาของท่านไพบูลย์ด้วยเนี่ย <coughs> พวกหนึ่งก็เสนอให้แก้ร่างรัฐธรรมนูญให้แก้รัฐธรรมนูญชั่วคราวปัจจุบันเนี่ย
ครับ ครับ
ให้แก้มาตรา 49 ใช่ไหมฮะ
ครับมาตรา49ครับ
ว่าจะไอ้47 นี่ 47
17 ครับครับ
ให้มีการลงประชามติ
ครับ
ซึ่งถ้ามีการลงประชามติ ประชาชนเข้าทางเลยครับคว่ำรัฐธรรมนูญแน่นอน
ครับ
และจะอย่ามาว่ากันนะตอนนั้น
<chuckles>
ถ้าประชาชนคว่ำรัฐธรรมนูญนี้
ครับ
ต่างชาติจะมีหน้าอะไรมาปากมาพูดได้
อืม
เพราะถ้าประชาชนมอบฉันทามติให้คสช.บริหารประเทศ
ครับ
นั่นหมายความว่าถ้าลงประชามติโดยการแก้รัฐธรรมนูญตามที่เขาคุยกันนี่นะครับ
ครับ
กับวิธีที่สองที่ท่านไพบูลย์เสนอ
ครับ
ก็คือให้ผ่านรัฐธรรมนูญนี้ไป
ครับ
แต่มีบทเฉพาะการว่า
ครับอืม
เพราะว่าเมื่อรัฐธรรมนูญใช้บังคับแล้วยังมีเวลาอีกระยะหนึ่ง
อืม
ที่จะมีการร่างกฎหมายลูกประมาณ4 เดือนโดยประมาณนะครับ4 เดือนโดย
ครับ
เอาไปทำประชามติ
ประมาณ ก็ให้มีการลงประชาไม่มีบทเฉพาะการให้ลงประชามติ
ครับ
ว่าประชาชนจะเอาแต่ละเรื่องยังไง
อืม
เริ่มนักจะปฏิรูปก่อนหรือเปล่า
ถ้าประชาชนเอาอย่างไรแล้วเนี่ยก็สนช.ก็จะมาทำหน้าที่
<chuckles> ครับ
แก้ไขรัฐธรรมนูญและออกกฎหมายลูกให้เป็นไปตามนั้น
ไม่ต้องตั้งกรรมาธิการยกร่าง
อืมครับอืม
ซึ่งก็เป็นไปอย่างนั้นซึ่งอาจจะใช้เวลาอีกกี่ปีก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้
ก็ว่ากัน
นะครับ
<chuckles>
ไป
ซึ่งแบบนี้
ครับ
ผมว่าอาจารย์ไพบูลย์เราถูกด่าอีกแต่เมืองไทยเนี่ยธรรมดาวันนี้มันด่ากันจนเปลือกไปแล้วมันด่ากันมานานแล้ว
<laughs> ครับ <chuckles> ครับ
จะไปยึดถือคำด่านั้นไม่ได้
ครับ
พระพุทธเจ้าจึงสอนเตือนไว้ว่า ถ้าบัณฑิตสรรเสริญ พึงยกพึงนิยมว่าเป็นเรื่องดี
ครับ
ถ้าบัณฑิตติเตียนให้ พึงสำนึกว่าเป็นเรื่องร้าย
ครับ
ถ้าคนพาลสรรเสริญ ให้พึงถือว่าเป็นเรื่องข้อต้องระวังตัว
ระวัง
<laughs>
ถ้าคนพาลติเตียนเป็นเรื่องดี
บางที
เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าเขาสอนวางหลักไว้หมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ว่าจะเอาทางไหน
ครับ ครับ
จะลงประชามติโดยแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 47 ให้มีการลงประชามติก่อนว่าจะเอาไม่เอา
ครับ
หรือว่าจะให้ผ่านไปก่อนโดยมีบทเฉพาะการอย่างท่านอาจารย์ไพบูลย์ว่า
ครับ
ท่านเป็นสปช.ท่านก็ว่าของท่านได้ไอ้ผมนี่นั่งอยู่มองอยู่ข้างนอก
เป็นกรรมการยกร่างด้วย
ก็แล้วแต่เอายังไง
ครับ
แต่เราเป็นประชาชน
ครับ
เราต้องรู้เท่าทันนักการเมือง
ครับ
วันนี้ พวกนักการเมืองเขาก็บอกว่าถ้าลงประชามติ รัฐธรรมนูญร่างรัฐธรรมนูญนี้นะครับ
ครับ
ต้องให้เพิ่มไปด้วยว่า <coughs> ถ้าไม่เอารัฐธรรมนูญนี้จะให้เอารัฐธรรมนูญปี 50 หรือปี
ครับ
40 ทำไมจะต้องเอา 50 เสีย 40 ล่ะครับ
เพื่อมาเลือกตั้งเลย
ครับ
เพราะว่าอะไรไอ้ปี 40 เนี่ยคือปีที่ปล้นประชาธิปไตยประชาชนครั้งใหญ่ที่สุด
ครับ
จนเป็นเหตุให้เกือบจะสิ้นชาติไง
ครับ
และปี 50 เป็นยังไงก็นี่ไงจนกระทั่งมีการยึดอำนาจทุกวันนี้
<chuckles> ครับ
กลไกในการปกครองแผ่นดินสิ้นสูญไปทั้งหมด
ครับ
คือแปรบ้านเมืองพังทลายหมดทุกคือแปร นักการเมืองกลายเป็นเจ้าของประเทศ
ครับ
และนักการเมืองนั้นไม่ใช่ตัวแทนปวงชนอย่างที่ท่านอาจารย์ไพบูลย์ว่า มันเป็นวัวเป็นควายในสังกัดเจ้าของพรรค
อืม
เห็นไหมครับพอจะทำอะไรเนี่ย โดยส่วนตัวแล้วผมเห็นด้วยกับข้อเสนอของพี่น้องประชาชนแต่ว่าผมต้องฟังมติพรรค ซึ่งเป็นหลักฐานชัดเจนไหมครับว่านักการเมืองเนี่ย มันไม่ได้เป็นตัวแทนประชาชนตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติ
ครับ
แต่ ไปเป็นลูกน้องของพรรคและพรรคคือใครพรรคก็คือบริษัทจำกัดทางการเมืองที่มีคนคนหนึ่งลงเงินลงทุนเป็นเจ้าของพรรค
ครับ
จะเอาใครลงเลือกตั้งก็แล้วต้องไปวิ่งเต้นเจ้าของพรรค
ครับ
ใครจะเป็นนายกต้องคนตระกูลเดียวเท่านั้นจึงจะเป็นได้แล้วอย่างนี้ มันเป็นประชาธิปไตยเป็นตัวแทนของประชาชนที่ตรงไหน
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้เนี่ยประชาชนเขารู้เท่าทันแล้วก็ถามว่าทำไมจะต้องเอารัฐธรรมนูญปี 40 ก็เพราะว่าพรรคการเมืองพรรคหนึ่งเห็นว่าเป็นประโยชน์กับเขา
ได้อำนาจ
ครับ
ทำไมพรรคบางพรรคต้องเอา 50 ก็เพราะเห็นว่าตัวเองมีโอกาสเป็น รัฐบาลได้
ครับ
ไม่ใช่เป็นโดยชนะเลือกตั้งกันนะ เป็นโดยวิธีการห้อยวิธีการโหนเนี่ยที่เรารู้ๆกันอยู่ผมไม่อยากพูดให้มันระคายเคืองกันเปล่าๆแต่ว่าอันนี้มันเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติหรือไม่
ครับ ครับ
รัฐธรรมนูญทั้งหลายที่เรามีอยู่ในบ้านเมืองนับแต่เปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 ท่านอาจารย์ไพบูลย์คำวอดอยู่ในสภาก็จะตอบได้ว่ารัฐธรรมนูญไหนที่มันยั่งยืนที่สุด
ครับ
ก็คือรัฐธรรมนูญปี 2517
ครับ
รัฐธรรมนูญ 2517 ใช้บังคับมาจนทั้งถึงปี
ต้อง21
2534 พลเอกเปรม
ครับ
17 21 ใช่
21 ครับ
21 21 ปี21
21 พลเอกเปรมเป็นนายกรัฐมนตรียาวเหยียดมาจนถึงปีเนี่ย
ครับ
และบ้านเมืองก็เจริญรุ่งเรืองหลังจากนั้นล้มลุกคลุกคลาน นั่นก็หมายความว่ายังไงรัฐธรรมนูญปี 21 เนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญที่ ไม่ได้ผูกขาดอำนาจไว้กับพรรคการเมือง
ครับ
คือเปิดกว้างให้ใครก็ได้ที่สภาเห็นชอบว่าจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีบริหารราชการแผ่นดินได้
ครับ
ก็เปิดกว้างไว้ รัฐสภาในยุคนั้นก็ไปเลือกเอาพลเอกเปรมมาเป็นนายก ก็ได้ทั้งคนดีได้ทั้งคนมีฝีมือ
<laughs> มาด้วยกัน
ตามอุดมคติของตะวันออกเรานี่แหละครับ
ครับ
ผลเป็นยังไง ความจริงสถานการณ์ช่วงนั้นน่ะ อันตรายที่สุดของบ้านเมือง ในด้านความมั่นคงของประเทศศึกเหนือเสือใต้รอบทิศนะฮะ
ครับ
ทางฝั่งพม่ามีพรรคคอมมิวนิสต์พม่าเคลื่อนไหวอยู่ เกือบจะ เรียกว่าตลอดแนวชายแดนแล้ว
ครับ
ทางฝั่งอีสานลาวเป็นคอมมิวนิสต์
ครับ
กำลังจะบุกเข้าเมืองไทยอยู่ ทางด้านตะวันออกกัมพูชาก็เป็นคอมมิวนิสต์
ครับ
มีกองกำลังเวียดนามเต็มไปหมด ทางใต้พรรคคอมมิวนิสต์มาลายาเปิดศึกอยู่กับมาเลเซียด้วย
ครับ
พวกแบ่งแยกดินแดนก็จะมายึดดินแดนเราด้วย ศึกเหนือเสือใต้เต็มไปหมด
ครับ
ในประเทศเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจต้องลดค่าเงินบาทถึง2 ครั้ง
ครับ
ในยามวิกฤตอย่างนั้น รัฐบาลที่ดีมีฝีมือจึงพาชาติรอดพ้นออกมาได้ สิ้นยุคพลเอกเปรมเนี่ยเป็นยุคสมัย ที่เขาว่ากันว่าสถานะทางเศรษฐกิจเสมอด้วยปลายสมัยพระเจ้าอยู่รัชกาลที่ 5 คือเงินล้นพระคลังหลวง
ครับ ครับ
รุ่นโลกชัชวาล
รุ่ง